เคยแอบมองน้องแมวที่บ้านไหมคะ แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะในหัวกลมๆของเขานี่คิดอะไรอยู่นะ บางทีก็ดูเหมือนเป็นเจ้าก้อนปริศนาอ่านใจยากมากๆเลย แต่จริงๆ พวกเขาก็มีวิธีสื่อสารเฉพาะตัวอยู่นะคะ โดยเฉพาะทางสายตา
ใช่เลยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งค่ะ ที่หลายคนน่าจะเคยเห็น หรืออาจจะเผลอทำตามไปแล้วด้วยซ้ำนั่นคือการกระพริบตาช้าๆของน้องแมวนี่แหละค่ะ
ครับผม มันเป็นอะไรที่ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่พอรู้ความหมายปุ๊บ อาจจะรู้สึก อ๋อ ขึ้นมาทันทีเลย จัดเป็นเรื่องแบบ คือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ารู้ไว้ก็น่าสนุกดี โดยเฉพาะกับทาสแมวหรือใครก็ตามที่แบบอยากจะลองผูกมิตรกับเจ้าเหมียวดู
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าทำไมแมวถึงทำแบบนั้น มันเป็นสัญญาณบอกอะไรกันแน่ แล้วเราจะลองทำตามเพื่อคุยกับแมวได้จริงหรือเปล่า
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายเลยค่ะ มีทั้งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ จัง ๆ เลยนะ อย่างที่ตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Reports หรือ Nature
อืม ครับ
แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมแมวโดยตรง อย่างองค์กรช่วยเหลือสัตว์ในอังกฤษ Cat Protection หรือข้อมูลจากสัตวแพทย์บ้านเรา อย่างโรงพยาบาลสัตว์ปากเกร็ด
ครับ แล้วก็รวมไปถึงประสบการณ์ตรงจากคนเลี้ยงแมวจริง ๆ ด้วย ที่เขาแชร์แชร์กันในโลกออนไลน์ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ประสบการณ์จริงนี่แหละบางทีก็ให้มุมมองที่แบบ เออ จริงด้วยแฮะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ชวนมาทำความเข้าใจโลกของแมวให้มากขึ้นอีกนิด ผ่านภาษากายเล็ก ๆ ที่น่าทึ่งอันนี้นี่แหละครับ ลองมาดูกันว่าท่าทางที่เรียกว่า slow blink หรือการกระพริบตาช้า ๆ ที่เราเห็นกันเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันเลยนะคะ การกระพริบตาช้าๆที่ว่าเนี่ย มันต่างจากการกระพริบตาแบบปกติทั่วไปของแมวยังไงคะ
อ๋อ มันมีความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ครับ การกระพริบตาปกติเนี่ยก็คือการปิดเปิดเปลือกตาเร็วๆ ตามธรรมชาติเลย เพื่อให้ตาชุ่มชื้นหรือกำจัดฝุ่นผงอะไรเล็กๆ น้อย
ค่ะ ก็เหมือนคนเรากระพริบตาปกติ
ๆ ใช่ครับ แต่การกระพริบตาช้าๆนะหรือที่ในงานวิจัยเขาเรียกว่า slow blink sequence เนี่ยนะ มันเป็นเหมือนชุดของพฤติกรรมที่ต่อเนื่องกัน คืองานวิจัยใน Scientific Reports เขาอธิบายไว้ค่อนข้างรายละเอียดเลยว่า มันมักจะเริ่มจากการหรี่ตาก่อน
หรี่ตา
ครับทำตาหยีๆ คล้ายๆ กระพริบครึ่งเดียวหรือ half blink อาจจะทำติดกันหลายครั้งหน่อย แล้วก็จะตามด้วยการ